สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องอ้ายเอ๋ พรสิรินะคะ วันนี้เราจะเอาของไปให้น้องสาว น้องสาวแฟนนะคะ เพิ่นติดโควิดจ้ะ นี่เพิ่นฝากซื้อไข่กับซื้อยา มาดูกันค่ะ เมื่อยพี่น้อง ก็จะถึงแล้วนะคะทุกคน มาแล้ว มาแล้วนะคะ ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ แยกของก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ พ่อบ้านแยกของนะคะ ที่น้องฝากซื้อ
กินใกล้ๆ แบบนี้ต้องไป
ค่ะ ไฟที่นี่นะคะ ถ้าไม่ขยับมันจะไม่ติด ถ้าขยับมันก็จะติดนะคะ ไฟที่นี่ พ่อบ้านเพิ่นก็มีเสียเพิ่น จ้า แล้ว โอ้ย เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ไปเลยนะคะ ต้องกดรหัสก่อนนะคะทุกคน ไปเลย เราเอาของมาให้คนกักตัวนะคะ พ่อบ้านเพิ่นย้านนะคะ ไปซื้อมาแต่ตลาดค่ะพี่น้อง วางไว้หน้าห้องนะคะ เราออกไปเลยนะคะ โทรมาแล้วค่ะ โทรมาแล้ว โอเคนะคะ วันนี้ภารกิจเราเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ไปเจอกันใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามช่องอ้ายเอ๋ พรสิริด้วยนะคะ